ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 29 เมื่อคืนที่ผ่านมา เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดรองจ่าฝูง เปิดสนาม SCG Stadium รับการมาเยือนของสุพรรณบุรี FC นะครับครึ่งแรกทั้ง2ทีมเปิดเกมบุกเข้าหากันนะครับแต่ว่ายังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่0-0ครับ เริ่มเกมครึ่งหลังมาแค่2นาทีครับเจ้าบ้านมาได้ลูกที่จุดโทษจากจังหวะที่ปทุมชูทองครับไปชนกษิดิ์เดชเวทยาวงศ์ในจังหวะนี้ครับแล้วก็ผู้ตัดสินนั้นชี้ให้เป็นลูกที่จุดโทษเคตันซินวาสังหารไม่พลาดครับ กิเลนผยองขึ้นนำก่อน1-0 จากนั้นนาทีที่ 71 เมืองทองมาได้ประตูนำห่างเป็น 2-0 ครับจากจังหวะที่มาริโอยูรอฟสกี้ส่งบอลให้เคตันซินวายิงเข้าไปครับเป็นประตูที่ 2 ของตนเองในเกมนี้นะครับสำหรับซินวา จากนั้นนาทีที่ 84 ครับสุพรรณมาตามตีตื้นเป็น 1-2 จากจังหวะที่อังเดรุยครับเปิดให้ฟันไดฟ์โขกเข้าไปกระทั่งนาทีที่ 87 สุพรรณบุรีมาตีเสมอเป็น2-2 ณัฐพงษ์สมณะเปิดบอลให้ชิชนกชัยแสนสุรินทร์นะครับมงเข้าไปครับ จบเกม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดเสมอกับสุพรรณบุรี FC ไป2-2 ตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงอยู่ 7 คะแนนนะครับทำให้โอกาสลุ้นแชมป์ของทีมปราสาทสายฟ้านั้นค่อนข้างสดใสนะครับอย่างไรก็ตามครับเกมนี้ชาริล ชปุยครับควงแฟนสาวเมลานีมานูเอลนะครับมาชมการแข่งขันด้วยนะครับโดยก่อนเกมชปุยได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยว่ามั่นใจว่าทีมช้างศึกยุทธหัตถีจะสามารถคว้าชัยชนะได้นะครับแม้ว่าสุดท้ายจะลงเอยด้วยผลเสมอนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็รู้สึกพอใจและก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลสุพรรณบุรีให้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันต่อไปครับ
For today, the big game for both.
ไปดูเกมที่ iMobile Stadium ครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงเปิดบ้านพบกับกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 10 ครึ่งแรกนาทีที่ 40 นะครับสุชาวนุชนุ่มตีลังกายิงเข้าไปให้บุรีรัมย์นำก่อน1-0ในจังหวะนี้ครับสวยงามทีเดียวครับ เจ้ากบสุชาวนุชนุ่มครับ นำก่อน1-0ครึ่งหลังนาทีที่ 49 ครับธีรทรบุญมาทันแย่งบอลจากกองหลังเชียงรายก่อนจะเปิดให้เดียโก้หลุยส์ซานโตยิงไขว้เข้าไปบุรีรัมย์นำเป็น2-0 4 นาทีถัดมาสุรีสุขะเติมเกมรุกขึ้นมานะครับก่อนจะเปิดเข้ากลางให้เดียโก้ยิงประตูที่ 2 ของตนเองในเกมนี้ครับบุรีรัมย์ฉีกหนีไปเป็น3-0 นาทีที่ 62 แนวรับเชียงรายจ่ายบอลพลาดนะครับมาเข้าทางเดียโก้หลุดเข้าไปยิงแฮตทริกได้สำเร็จนะครับบุรีรัมย์นำห่างเป็น4-0 นาทีที่ 65 บุรีรัมย์หนีไปเป็น5-0ครับจากลูกโหม่งของจันสันดอสซานโตส เหนือกว่านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 80 กิเบลโตมาเชน่าครับมายิงประตูปิดท้ายให้ทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถล่มเอาชนะเชียงราย6-0นะครับเก็บเพิ่มเป็น 71 คะแนนโอกาสลุ้นแชมป์นั้นสดใสนะครับตอนนี้มี 71 แต้มในขณะที่เมืองทองนั้นมี 64 นะครับนำอยู่ 7 คะแนนด้วยกันนะครับ ส่วนเกมที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC เปิดบ้านเอาชนะชลบุรี FC ไป1-0นะครับได้ประตูชัยจากบิยอนลิเดมันในช่วงทดเวลาการแข่งขันทำให้นครราชสีมาเก็บเพิ่มเป็น 44 คะแนนอย่างรั้งอันดับที่ 8 ของตารางครับ ส่วนผลคู่อื่นนะครับโอสถสภา M150 สมุทรปราการเอาชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดไป 2-0 บางกอกกาสชนะ TOT SC 2-1 และ BEC เทโรศาสนะแพ้แบงคอกยูไนเต็ดไป 0-1 ครับ